เรียนหนังสือ
เรียนหนังสือเก่งๆ
แข็งแรง
ผู้ใหญ่สอนอะไรก็ฟัง เนี่ย
บ่ได้อวยพรเขาเลย
จักผู้ใดเว้าบัดนี้
ขอให้มีความสุขความเจริญ คุณพระคุ้มครอง ให้สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงทุกคน รวย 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 อ้าว หลานๆ ก็เจริญเจริญ
สุขโสมีลมเย็นดี ขอวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาท่านสุขสี โปรดประทานโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีสุข ให้วันนั้นสุขสันต์ทุกวันทุกคืน ให้บรรดาในปีใหม่ พร้อมกันไทยจงสวัสดี สวัสดีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้ชาวทุกสุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่ไทย
ไชโย
Hello, ladies and gentlemen. My name is Kittikorn Falco. My nickname is Good. I'm 13 student in my classroom. 18 boy and 14 girls. Thank you.
ว้าว very good.
อยู่ไส อยู่พุ่นบ่ อยู่พม่าพุ่นบ่
เดี๋ยวโทรหาลูกดีกันลูกดีไปใส่
ผู้ใดบ่ถึง 250 นี่เพิ่มเด้อ เป็นผู้ใดมีองศาเพิ่มเป็นสองเท่า
เอารางวัลละ 200 แม่นบ่คะ
ให้อาจารย์ยิป คนแรก ถามให้อีก ถามผู้ดีบ่ แม่ถามผู้ดีบ่ ถามผู้ดีมาฟังที่ผม ไปครับ
คะ
ของขวัญของขวัญมีของพี่อีทมีของ JungJing มีของ
เอาที่หลัง ที่หลังก็ได้ ค่อยหลังก็ได้
พี่เกียรติมีของพี่จิ๋มมีของพี่ไทย มีของแอร์มีของต่อยมีของน้อย มีของหญิง มีของโต้มีของวีมีของดนมีของนภัส มีของเปเปอร์มี
อ้าว
มาเราบอกน้องมาเราบอก
ได้ละบ่
มาเราบอก
พร้อม
พี่อีทครับ
นาไทยล่ะ
เอาหกคนมานั่งก่อนนี่
เด็กๆเด็กๆไปนั่งข้างหน้า
บ่ให้ดอกบ่ให้ดอก บ่ให้ดอก บ่ให้ดอก เอาเดี๋ยวมันได้แล้วมันบ่มีอย่างใหม่ เปลี่ยนถืออีกเนาะ มาโลดแม่จะถือมาแล้วมันจะเปลี่ยนก็ได้
ไม่ต้องห่อไม่ต้องห่อไปเลยไม่ต้องห่อ
ไอ้นั่นหน่อยไปนี้
เดี๋ยวมา
มาบัง เอาคนมาบังทำไมเนี่ย
เอาลูกไปยิงแย่งกันล่ะนะ แย่งปืนน่ะแย่งปืนน่ะ เอาไม่แนะนำตัวเอง ไม่ร้องไม่ร้อง เอา น้องชื่ออะไรนะ
น้องคะ
อ่านแล้วเดิน
มาโดน
จับเองจับเองหน่อยคุณยายจับให้
เปเปอร์ครับ อ่า
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ให้เขาจับเองให้เขาจับเองสวัสดีครับด้วย เอาเริ่มจากนดลสวัสดีครับ
เอ๊
เอาจับมาเองจับมาเองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะชื่ออดน
ให้เขาจับมาเอง
แล้วมันชื่อจริงเราเป็นชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไร
นะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับผมชื่อครับ สวัสดีครับผมชื่อเปเปอร์ครับ สวัสดีครับผมชื่อ
โทรศัพท์ใครอ่ะ
สวัสดีครับ
ไปยิงโทรศัพท์ไปยิงหรือเปล่า
ป้าจุ๋มป้าจุ๋ม
เว้ย
ป้าจุ๋ม
Happy New Year เหรียญให้อันนี้ให้ครอบครัวนี้ก่อนเพราะว่าตัวใหญ่ อันนี้ให้อันนี้ตัวใหญ่ที่สอง อันนี้น้องเก่งที่สุด
ด้วยกันนะ
ด้วยกัน
ถือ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 ด้วยกันแล้วถ่ายรูป เดี๋ยวให้ป้าจุ๋มไปอยู่ข้างหลัง ป้าจุ๋มไปอยู่ข้างหลัง เอ้ยเอ้ยเอ้ย ณดล ณดลจับกับณเดชน์ เงยหน้าขึ้น เออ นภัส นภัสกอดกันเปเปอร์กอดน้อง
อะไรนะ อะไรนะเดชต่อย มันกอดได้
โปสเตอร์นั่งดี
โอเค
แฮปปี้ เปิดเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
ความรักต้องรอตัวเนาะเมื่อสอนข้าบ่ได้พบพอคอยพบพอ
มีนักร้องด้วยนะคะ
แค่ยังต้องใจเซ็ง สวยเกินพอยังหาบ่ไว้ใจ ขอเพียงแค่นิดหน่อย จะรู้ คนที่เราเฝ้าไปเธออยู่ตรงนี้
เอาใหม่ เอาใหม่ แป๊บนึง